สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2565 นะคะ ทุกคนมาพบกับช่องไดอารี่อุมารินของแอดเนาะ มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของงวดเมื่อกี้นะคะ ผลของงวดเมื่อกี้เนาะ แนวทางรัฐบาลไทยของแอดให้ไปติดกันเข้าติดกัน 5 งวดแล้วนะคะ 5 งวดติดแล้วเนาะ วันนี้4หรือ 5แอดก็จำไม่ได้นะคะ งวดนี้ก็4 งวดแล้วมั้งเนาะ4 งวดแล้ว งวดนี้ไม่มั่นใจว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ มาดูผลของงวดเมื่อกี้นะคะ งวดของวันที่ 1 กันยายนนะแอดให้ไป581 681 506นะคะ วิ่งรูด8กับ5นะคะ ตัวเจาะก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี เขาเข้าตัวกันของแอดนะคะ8 8 3ล่างนะคะ ทุกคนแล้วก็วิ่งรูด8นะคะ ที่แอดเน้นๆแบบว่า อย่าลืม38ล่างนะคะ เพราะว่าเลข3883มาเด่นที่ล่างนะคะ แต่แอดก็ไม่กล้าฟันธงเนาะเพราะว่ามันออกแล้วแอดก็ไม่กล้าฟันธงว่า จะให้เป็นตัวเจาะนะคะ ส่วนเลขดับที่แอดให้ไปไม่เข้าสักตัวนะคะ ที่แอดให้ไปเลขดับที่ว่าเด่นๆนะคะแอดก็ไม่กล้าฟันธงเพราะว่า เลขดับของแอดเป็นเลขเด่นของงวดเมื่อกี้นะคะ งวดเมื่อกี้ก็เข้า38 83 38ล่างนะคะ แนวทางรัฐบาลเข้าแล้ว4 งวดติดนะคะ ทีนี้เรามาดูของ งวดวันที่16งวดนี้นะคะ จะ งวดวันที่16งวดนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ตัวเด่นแอดให้ไป247 162นะคะ วิ่งรูด6กับ1นะคะ ตัวเจาะก็จะมี4114 7117 4774 8118 8558 9119แล้วก็กัน92 29 9669แล้วก็8668นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี226677นะคะ เลขเบิ้ลรัฐบาลไทย เข้ายากทุกคนก็ตัดออกก็ได้นะคะ จะได้ไม่มีหลายตัว ส่วน เลขดับกับตัววิ่งรูดจะขัดกันหน่อยนะคะ ทุกคนอาจจะขัดกันนะ เลขดับแอดคำนวณ ได้เลขดับ5115 5665แล้วก็6116นะคะ เขาจะมาขัดกับตัวนี้นะ ขัดกับตัวนี้ เพราะว่า ตามที่สูตรคำนวณ61จะมาเยอะ61จะมาเยอะ แต่ว่าสูตรคำนวณเลขดับของแอด61ก็มานะคะ ทีนี้แอดก็เลยยกมาเป็นเลขดับ จะเอา61ไปวิ่งรูดแทนนะคะ61เขาอาจจะมากับตัวอื่นก็ได้นะคะ อาจจะมากับตัวที่ ในตารางนี้ก็ได้ แล้วก็ เลข1อาจจะมากับ ตัวอื่นก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า61ไม่น่าจะมานะคะ ทุกคน บางตัวอาจจะไม่อยู่ในตารางนะคะบางตัวอาจจะไม่อยู่ในตารางเพราะว่าสูตรคำนวณของแอดเขาจะมีหลายตารางแอดก็ไม่มั่นใจว่าแอดจะเลือกตารางถูกไหม แต่ว่าแอดจะเลือกเอาตัวเด่นๆของแต่ละตารางมาใส่ให้ทุกคน นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนทุกคนยังงงกับตัววิ่งรูดนะคะกับเลขดับนะเพราะว่าแอดไม่ได้จับ61ใส่ในตัวเจาะของแอดแต่ว่าแอดจะไปจับแค่วิ่งรูด6กับ1เท่านั้นนะคะส่วนเลขดับแอดก็มั่นใจว่าเลขดับ3ตัวนี้ไม่มาแน่นอนนะคะเพราะว่าสูตรคำนวณเลขดับของแอด ชัวร์ค่ะ <laughs> ชัวร์แต่ไม่รู้จะมั่วหรือเปล่านะคะทุกคน พอเข้าใจไหมคะทุกคนพอมั่นใจไหม งวดที่5งวดนี้งวดที่5จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะทุกคนก็อย่าเพิ่งตามเยอะนะแอดก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอให้ เข้าทุกหวยทุกหุ้นเนาะ เมื่อวาน แอดก็ไม่ค่อยได้ ช่วงนี้แอดก็ยุ่งๆแอดก็ไม่ได้ค่อยดู ผลว่าเป็นยังไงตอนเช้าถึงจะมาดูนะคะแล้วก็มาคำนวณให้ทุกคนแล้วก็วางแนวทางเสร็จแล้วก็ จบเลยไม่มีเวลามาแนะแนวทางมีแต่ในกลุ่มนะคะ โอเคค่ะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า